พร้อมด้วยสมโอทีครับดีเพราะมีซิงค์วิตามิน บี และสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาทขอบคุณเต้นรถสวยจ่าเจตครับผู้จำหน่ายรถมือสองออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจตครับโทรไปที่ศูนย์ แปด หก สาม ห้า ห้า เจ็ด แปด เก้า สามขอบคุณครับ
ผู้บรรยายมีรางสังหรณ์นะครับว่าคู่นี้มีสิทธิ์สูงเลยครับว่าจะไม่ครบห้ายกครับ เดินชวนทะเลาะแล้วนะครับคลาสสิก ลูกศิษย์ของมาดามจิ้วนะครับลูกเจ้าแม่ไสทองส่วนเพชรรุ่งก็ปักหลักครับไม่ถอยด้วยนะครับปักหลักมาทีต่อทีครับเน้นช่วงล่างกันเหมือนเดิมครับ
โอ้โหสับกันอยู่ที่หน้าขานั่นแหละครับต้องมาดูครับว่าหน้าขาใครจะอึดถึกทนกว่ากันเอ้ามาครับเพชรรุ่งย้ำเข้าไปครับที่ต้นขาซ้ายของคลาสสิกแต่ว่าคลาสสิกไม่สนแล้วครับเดินลุยเข้าไปเอาตีจิกหน้าขาแล้วก็ยัดซ้ายโอ้ยสวยครับดอกนี้พยายามจะขึ้นคอขึ้นไม่ได้ครับเพชรรุ่งไม่ยอมครับจังหวะนี้กรรมการชัยยุทธต้องแยกครับเบรกเกมออกมาให้เริ่มกันใหม่ที่กลางเวทีครับ
เออเฮอเออเฮอนี่ครับมาของดีจริงๆครับคู่แรกก็ดีคู่ที่สองก็ดีครับเดี๋ยวดูครับมานับน็อกนี่จะไปออกข้างไหนครับมาขยับไม่สนครับคลาสสิกเดินเปิดเกมโอ้แต่ว่าเพชรลุงนี่ก็ ดูครับมาต้นขานี่ไหม้ทั้งสองฝ่ายเลยครับ มาแต่ว่าทาง ฝ่ายแดงนี่จะเห็นชัดหน่อยฝ่ายน้ำเงินนี่มายังยังยังไม่ชัดแต่ดูแล้วมาโดนขาสะดุ้งด้วยกันทั้งคู่เลยคุณออส
บอบช้ำทั้งคู่นะครับเปิดเกมออกอาวุธกันแบบนี้ครับ นี่แหละครับแฟนมวยติดกันทั่วบ้านทั่วทั่วเมืองโอ้ยมาเสียอาการไปหน่อยครับเดินมาลุยต่อเลยครับคลาสสิกอายงยิมมาส่วนเพชรรุ่งก็ปักหลักครับกระดูกกระเดี่ยวประสบการณ์นี่ถือว่าเหนือกว่าดังมาก่อนครับโดนซ้ายหน้าไปทีนึงครับ
เอาละครับ ไม่ใช่วัดกันที่จังหวะอย่างเดียวแล้วครับหัวใจด้วยแล้วครับสำคัญครับแล้วก็การแก้ไขสถานการณ์บนเวทีนี่ก็เป็นอีกปัจจัยหลักแล้วครับที่จะทำให้นักมวยได้รับการชูเอาเจ้านี้เพชรรุ่งพยายามย้ำเข้าไปครับคลาสสิกยังไง แหมเข้าไม่ถึงตัวแล้วครับต้องเจาะยางคืนบ้าง เพชรรุ่งนี่แข้งซ้ายค่อนข้างเด่นชัดครับขณะที่คลาสสิกครับไม่ยอมเอาเดินเข้าไปครับเน้นหมัดเจาะยางคืน เอาละครับเริ่มเดือดครับช่วงปลายยกครับสี่สิบวินาทีสุดท้ายจะเป็นของใคร
นี่ครับมาดูมาการออกอาวุธครับโอ้โหหนักแรงทั้งคู่แล้วก็นี่แหละครับมาชาวต่างชาติที่ชื่นชอบศิลปะแม่ไม้มวยไทยเขาบอกอาวุธมวยไทยนี่เป็นศิลปะการยืนต่อสู้ที่อันตรายที่สุดในโลกแล้วครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับมาถ้าต่างชาติโดนไปอย่างนี้เชื่อเหลือเกินว่าไม่น่าจะไหวครับแต่ว่าตอนนี้คุณออสดู
โอ้โหเน้น อ่าเน้นเอาเอาแม่จังหวะนี้พยายามจะฉายบวกกันบวกกันโอ้โหนี่แหละครับเห็นคู่ชกนี่มีอาการนิดเดียวแกถล่มเลยครับคลาสสิกมาเพชรรุ่งเขี่ยล่างมาคู่นี้ใกล้เคียงซ้ายหน้าไปครับเดินช้าไม่ได้เหมือนกันนะครับเพชรรุ่งนี่ประเภทหลักเหลี่ยมดีฝีมือเยี่ยมกระดูกประสบการณ์นี่ไม่ต้องไปสืบเลยครับอ่าคลาสสิกหาช่องแข้งขวาไปทีนึงครับขวาอีกทีมาโดนมา
กรามวยไทยบวกบอยสงขลาบวกเพชรยินดีที่ชนะสงขลาเรียนเชิญครับแต่ว่าตอนนี้ยกสี่ครับยกแห่งความเข้มข้น
อ่ะตามกันต่อตอนนี้หมอยามาแล้วด้วยนะครับหมอยาสายใต้ครับอัดฉีดให้เพชรรุ่งศิษย์คุณโนดหนึ่งแสนบาทครับ
โอ้โห
อ่ะได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ตามกันต่อครับยกนี้เชื่อว่าน่าจะแลกกันอุตลุดเลยครับ
แหมเห็นใครได้ อาชีพเนี่ยก็ลุ้นอยากจะให้ได้แล้วครับเพราะว่าแม่ หนึ่งแสนบาทนี่ไม่ได้หาง่ายๆเอาบนเวทีครับเดือดแล้วครับปักหลักแล้วครับ เล่นของแหลมของคมครับยกนี้ครับเข่าล้วนๆ เพชรรุ่งเองไม่ถอยแล้วครับดูครับเปิดเกมเดินครับนี่ครับ ตุ๋ยท้องไปทีครับจับในเสียบขวาคลาสสิกไม่ยอมแล้วครับพยายามจะไล่แขนแต่ว่าจังหวะนี้ครับเพชรรุ่งไม่ต้องแต่งตัวนานครับโอ้โหเด้งตีไปสามดอกแล้วครับคลาสสิกแต่งตัวได้คืนมาดอกครับแม่เริ่มได้ลุ้นได้เชียร์แล้วครับแบบนี้
โอ้โหนี่ครับฮะ ศึกเพชรยินดีรวมถึงมวยมันวันศุกร์ฮะไม่มีม้วนเดียวครับคู่คีพลิกไปพลิกมาตลอดเอาตอนนี้วงในชวนทะเลาะมาดูครับโอ้โหคลาสสิก นัวเนียนัวเนียไล่แขนสู้กันอยู่นี่ครับคลาสสิกเปิดเกมเดินเข้าไปเพชรลุงฟันขาอีกแล้วครับโอ้โหนี่ครับเอาแจ้งรางวัลเพิ่มเติมนะครับจากเจเจปอไก่ชนครับเตะก้านคอรับไปเลย หนึ่งหมื่น บาทครับเจเจปอไก่ชนอยู่ที่ท่าลีกุมภาวาปีนะครับอ่ะเร็วๆนี้ครับมาเตรียมพบกับเจเจปอไก่ชนโดยคุณจิ้มเจเจอ่ะแต่ว่าตอนนี้บนเวทีโอ้ยขวาเพชรลุง
โอ้โหออกอาวุธกันเต็มแรงเลยนะครับยกนี้เอาแสนหนึ่งครับให้น้ำเงินได้ไม่ได้โอ้แม่โดนคืนลำหนักๆเลยนะครับเพชรรุ่งซ้ายไปครับอ่าเป็นมวยขวาที่เตะซ้ายหน้าเอาแลกแข้งแข้งขวาหมัดแล้วก็หักล้มไปเลยครับ
แม่กำลังจะได้ดีๆแหละครับแม่ทางด้านของเพชรรุ่งต้องเริ่มใหม่ครับแต่ว่าเป็นการเริ่มใหม่ที่มีโอกาสมีลุ้นแล้วครับเพชรรุ่งขยับเข้าไปครับแข้งซ้ายมา คลาสสิกบอกว่าแสนหนึ่งจะได้ก็ต้องเหนื่อยก็ต้องเจ็บกันหน่อยแล้วครับไม่ให้ได้ง่ายๆครับ ดูครับแข้งขวาไปเพชรรุ่งคลาสสิกขยับจะเอาคืนขวาขึ้นไปครับนี่แหละครับพอโดนเตะครับจังหวะสุดท้ายไม่ยอมเสียเปรียบเพชรรุ่งขวามา มาสาดแข้งใส่กันแล้วครับในช่วงปลายยก
อือหืออ่ะนี่ครับ อ่าผ่อนนิดนึงครับผ่อนนิดนึงฝ่ายน้ำเงินครับอ้าวตอนนี้เริ่มตั้งท่าตั้งหลัก ขยับ อือหือ ว่า ลืมหรือเปล่าครับโอ้ยที่บัตรสวยครับเพชรลุงอ้าวตอนนี้ ไฟแดงแกก็โดนเหมือนกันนะครับแต่ว่ายังนิ่งยังเฉยอยู่อ้าวเพชรลุงมาอัดฉีดเยอะเร่งอีกนิดนึง
ช่วงท้ายๆนะครับช่วงท้ายๆยกสี่นี่สำคัญครับใครใช้ใครโชใครชัดเจนนี่มีสิทธิ์สูงเลยนะครับพยายามจะวนออกไปรอบๆนะครับเพชรรุ่งศิษย์คุโนดคลาสสิกก็ปักหลักแข้งขวาไปครับยกบังทัน คู่นี้นี่บีบหัวใจครับบีบหัวใจแฟนมวยบนล็อกแล้วก็ทางบ้านครับ
ดูครับ ขยับเดินครับทางด้านของคลาสสิกแต่ว่าเพชรรุ่งครับ ออกมาตั้งรับโหมดยกที่สี่ครับโอ้โห พักหายใจหายคอ
ว่ายกนี้ใครจะทำผลงานได้ดีมากกว่ากันเอาแข้งขวาไปครับของเพชรรุ่งคลาสสิกก็ไม่ถอยนะครับปักหลักใกล้ๆมาเตะมาเตะคืนถีบไว้หมัดอ้าววงในมาดูประลองกำลังกันหน่อยครับพยายามจะล็อกใต้ปีกนะครับคลาสสิกตีได้ไหมแหมมันใกล้เชือกครับใกล้เชือกกรรมการต้องแยกเลยครับ
มาออกมาต้นยกครับทางฝั่งของกองเชียร์เพชรรุ่งนี่คึกคักดีเหลือเกินนะครับอ่ะมาดูครับเพชรรุ่งแข้งขวา คลาสสิกขยับครับเพชรรุ่งดีดซ้ายไปก่อนครับไม่ให้เข้าครับแต่ว่าโอ้ยนี่ครับแม่ยกนี้นี่เพชรรุ่งต้นน้ำนี่แม่มาดูเหลือเกินครับดูครับขึ้นคอล็อกได้คลาสสิกแก้ไงครับไล่ลงมาแล้วก็ตั้งเอาไว้ครับ เอาละครับแม่แบบนี้นี่วุ่นวายแล้วครับคุณบอลครับสถานการณ์แบบนี้
โอ้โหเรียกว่าเหตุการณ์วุ่นวายแบบนี้มีให้เห็นเป็นประจำครับศึกเพชรยินดีมวยมันวันศุกร์โอ้โหนี่ครับมาตอนนี้มาชักคึกชักคึกเพชรรุ่งมาซ้ายหน้าสวยครับแต่ว่าเดี๋ยวดูครับคลาสสิกมาแกก็โต้โต้ทุกเม็ดเหมือนกันเลยคุณน็อต
อ่ะหนึ่งแสนบาทนะครับได้ไม่ได้โอ้ยเตะขวาอ้าวตีคืนมาวงในวงในแม่ตีพยายามจะตีนะครับยังไม่ไม่ชัดเจนกรรมการแม่แงะแงะหน่อยไม่อย่าอย่ากอดกันนานแงะหน่อยแงะหน่อยครับ
โอ้โหกรรมการก็จะแงะครับคลาสสิกก็ไม่ยอมให้ไม่ยอมปล่อยแล้วครับอ้าวแข้งซ้ายไปครับเพชรรุ่งเบียดเข้าไปครับแข้งขวาโอ้โหเตะซ้ายเตะขวาอร่อยแข้งแล้วครับยกนี้ครับคลาสสิกต้องทำให้ดีครับไปรับเยอะไม่ได้นะครับแม่มวยเขาให้คะแนนกันทุกยกนะครับ ออกตัวนำไปก่อนก็จริงครับแต่ว่าถ้ารับเยอะนี่ก็ไม่ดีครับเอ้าต้องโต้ต้องชิงทำบ้างครับทางด้านของคลาสสิก
เออเหออ้าวทำท่าวุ่นวายครับมาเดินเปิดเกมทำได้ดีแต่มารับแล้วมามันจังหวะมันขาดขาดเกินเกินบ้างแล้วครับมาตอนนี้มาเริ่มตีตื้นขึ้นมาเรื่อยๆเพชรรุ่งเพชรรุ่งมาตอนนี้เสียงเชียร์แรงเลยครับ
อ้าวอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้แม่ยกนี้โชว์ไปหลายแข้งแล้วนะครับคลาสสิกโอ้อ้าวขยับขยับครับเพชรรุ่งขยับอีกไหมอีกไหมอ่าคลาสสิกพยายามจะเก็บอาวุธอ่าเก็บเก็บแต่อย่าไปรับเยอะนะครับอ่าโยกโยกหลอกกันอยู่ครับเวลาเหลือไม่เยอะอีกไม่ถึงสามสิบวิแล้วนะครับใครแม่ใครใครโชว์ใครฉายในช่วงท้ายๆมีสิทธิ์สูงเลยครับ
โอ้โหเป็นช่วงเวลาที่บีบหัวใจเหลือเกินเอาแล้วครับแม่เพชรรุ่งแกเดินจนมั่นใจครับขณะที่คลาสสิกเองก็มั่นใจในเกมของตัวเองเหมือนกันครับ แม่โยนความกดดันไปให้กับกรรมการอีกแล้วครับคุณบอลครับแม่คู่นี้ ต้องลุ้นเหนื่อยกันถึงคะแนนครับกรรมการสัตตาสุภาสายธงชัยกิจดำรงวินิกุลและปรีชาสาวิกันครับ
โอ้โห มา ตอนนี้แฟนๆนี่เสียงแตกเลยครับชอบแบบไหนครับจังหวะหลักเหลี่ยมสวยงามไฟแดงครับมาน้ำเงินลูกความพยายามลูกขยันก็ทำได้ดีครับ โอ้โหสถานการณ์ตอนนี้นี่ต้องยอมรับครับหนักใจเป็นอย่างยิ่งครับกรรมการด้านล่างให้คะแนนทั้งสามท่านหมดยกสุดท้ายโอ้อึดใจเดียวครับเดี๋ยวจะรู้แล้วครับ
อ่ะลุ้นไปพร้อมๆกันครับว่าใครจะได้รับการชูมือครับ จะไปที่ชัยภูมิคลาสสิกหรือว่า ลงใต้นครศรีธรรมราชเพชรรุ่งครับ
ไม่ว่าใครจะได้รับการชูมือต้องปรบมือให้กับทั้งสองคนครับทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมมากครับชกกันจนนาทีสุดท้ายครับได้ลุ้นนะครับดูครับกรรมการชยุทธคำนเรศหยิบคะแนนใบที่สองครับ ใบที่คะแนนใบสุดท้าย หันไป น้ำเงินครับโอ้โห เพชรรุ่งศิษย์คูโนดครับโอ้โหยกสุดท้ายครับพลิกเกมครับนี่แหละครับ สิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นได้ครับในศึกเพชรยินดีมวยมันสนามเมืองครับเพชรรุ่งศิษย์คูโนดครับ พลิกเอาชนะคะแนนทางด้านของคลาสสิกอาหย่งเอ็นจีกรุ๊ปไปแบบสุดมันครับนี่คือศึกเพชรยินดีครับ